หลุดมาตัวหนึ่งครับ เข้าเลย แล้วเราแรงจัดไงพลิกเข้าไปเลย โอเค เดี๋ยวหน้าพยายามตันทำจังหวะ โอ้โห แล้วฟังโก้เราดึงโดนไง โอ้โห ข่วน2ทีหายครับ โอ้โห แล้วดึงไม่โดนครับ ไม่เป็นไรเพื่อน เราเข้าเลยนะ สวย แล้วเราสวนอย่างนี้ สวนในหญ้า เข้ามาเรียบร้อยครับ ฟิกไม่ทันนะ ไปอีกตัวครับ แต่เดี๋ยวก่อน ผมมีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Masha นะ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่โดนปรับ skill มาค่อนข้างที่จะบ่อยนะซึ่งรอบนี้ก็โดนมานะผมก็ทำให้ตัวละครตัวนี้การซีซีตอนเหลือเลือดหลอดสุดท้ายนะครับหายไปแล้วนะก็ถูกเอาออกไปนะผมแล้วเปลี่ยนแทนนะ ก็ทีนี้เราคือไม่ต้องไปไล่หวดแล้วนะกด ulti รัวๆนะครับผม
暴力の美学を教えてやろうか。
แต่ตอนนี้เจอไทเกียวครับไทเกียว EXP
私の手は戦うためにある。
โอเคเขาเอาสาบเป็นหินมานะ
ここは私の縄張りだ。
ต้องบอกว่า Masha นี่คือแพ้เลนมากๆนะครับผมค่อนข้างจะยืนเลนลำบากนะครับ ต้นเกมก็พยายาม save ก่อนนะ แต่อย่างน้อยเราก็รู้แล้วนะครับว่าไทเกียวไม่สามารถ flick เปิดเราได้นะ
先祖の栄光のために。我慢しろ。なるべく優しくするから。
เลนบนได้เปล่าเพื่อน นัวจัดเลนบน โอ้โห แล้วเสีย first blood ครับ เต้าเลย โอเคครับเราได้รองเท้าเทวดาแล้ว เอามาวิ่งหนีก่อนนะ ต้นเกมอย่าเพิ่งไปห้าวครับ
軟弱者が死にたいのか。
เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราออกดาบเขียวครับ เน้น damage จาก skill เลยนะ
適当なこと言ったらぶん殴る。
เกนเจอร์มาครับผม ก็ว่าอยู่นะเมื่อกี้มอง minimap นะครับ แล้วก็เกนเจอร์หายนะครับ แล้วก็ดูระยะเวลานะครับว่าเขาฟาร์มเสร็จแล้วนะ ไทเกียว flick เปิดเราไม่ได้นะครับผมอันนี้เราก็ยืนเกาะป้อมก่อนนะ เกนเจอร์อยู่นะครับ
先祖の栄光のために。
แต่วันนี้รอเพื่อนครับ แฟนนี้มาแล้วนะ อ้าวแล้วไถสวนไปครับไทเกียว ขอ assist หน่อย โอเคสวยครับ ไทเกียวดูดกดสาบโอเคครับสาบเป็นหินมาเราไล่ตีต่อนะ โอเคครับ ulti มาพอดี
ありがとう。
ถอยก่อนนะครับเดี๋ยวโดนเซเลน่า ฟังให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวเซเลน่าปาตันมาโดนแฟนนี้เมื่อกี้เรียบร้อยเลย ตุย แล้วเลนบนโดนกดต่อครับ เอามาเข้ามาโดนครับต้องฟิก
軟弱者が死にたいのか。
โอ้โหแล้วเพื่อนเราโดนเก็บไปครับ เต่าเกิดนะแต่แฟนนี้เราต้องกลับไปเอา buff ก่อนนะครับผม
たらぶん殴るぞ。
น่าจะยังไม่ได้ตีนะ แล้วไทเกียวถ่ายดูดเลยโอ้โหอย่างนี้ไม่รอดครับ อย่างนี้คือรอดยากจัดครับไทเกียวถ่ายแล้วดูดอย่างนี้เซเลน่าตามอีก
ここは私の縄張りだ。
ถ้าโดนนี่คือตายครับเซเลน่าเมื่อกี้ และเมลิซ่านี่คือแบบเอาสุดนะต้นเกมได้ไป4ตัวแล้วนะ บอกเลยครับ carry เกิดนะอย่างนี้ เซน่าพยายามจะปาตันเราครับ ไอเกียร์ก็โซนเกิน เข้าไม่ได้เราปล่อยเลยนะเราไม่ต้องฝืนนะครับผม เพราะถ้าเรายิ่งไปฝืนเนี่ยมันจะมีแต่ตายเปล่านะ
軟弱者が死にたいのか。
แต่เกนเจอร์ลงมาด้วยครับ เราไม่ต้องรีบเลยนะ เขามา3นะครับ และหายหมดครับมีสิทธิ์ที่จะมาเพิ่ม ไทเกียวน่าจะอยู่ในพุ่มนี้นะ โอเคครับออกไปแล้วครับไทเกียว แต่นี่โดนดูด แต่น่าจะไม่ตายครับเซน่าเพิ่งแปลงร่างกลับมานะ ชนเลยครับ ชนเบิ้ลไป ตีธรรมดา กดเพิ่มเลือดครับ
私の手は戦うためにある。我慢しろ。
แล้วแฟนนี้ไม่ได้เกนเจอร์เมื่อกี้
なるべく優しくするから。
เซเลน่าได้ไหมโอ้โหเซน่า flick ครับ นี่คือเซน่าเสีย flick กันนะ เราตีป้อมครับผม ตอนนี้ยังไม่ต้องรีบครับไทเกียวเขาไม่เข้าเลนแล้วไปเลนกลางแล้วนะครับ
我慢しろ。
แล้วก็ทำเลนฟรีนะ
なるべく優しくするから。
ฝั่งโก้เราโดนไทเกียวไป โอเคครับได้ดาบเขียวแล้วนะ ต่อไปออกตัดเลือดครับ ราคาจาแล้วเข้าคนเดียวโอ้โหเกนเจอร์ยิง ulti ปิดไป เราทำ wave ก่อนครับผม เพื่อนเราไม่ไหวนะโลกันหมดแล้วนะครับแต่คาจาตายด้วยนะครับไม่ครบนะ บอกเลยเกมนี้ carry เขาเกิดจะจัดแน่นอนครับ
暴力の美学を教えてやろう。
ได้ต้นเกมไปเยอะด้วยนะครับแล้วก็ได้ป้อมด้วยนะ แต่เราจะทำ wave สู้อย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเกมนี้
私の手は
ต้องทำ wave ด้วยแล้วก็ต้อง fight ไปด้วยนะ
Understood.
wave นี่คือแค่ดึงเขานะแค่ดึงศัตรูนะครับให้มาเคลียร์ creep นะ เราก็หาจังหวะ fight เอานะครับ ไปเกนเจอร์แหลมครับ เรียกโจมตีไปเพื่อนมา เข้าเกนเจอร์ก่อนครับผมหนึ่งที โอเค บอกเลยว่า ulti เราแรงจัดครับแล้วไทเกียวหนีไปครับ แล้วเมซ่าได้เปล่าโอ้โหไม่ไหวครับเมซ่าแรงจัด เกิดแบบเกิดยับยับ เกือบตายครับ ทางเมซ่า
私の手は
5,900ครับ
戦うためにある。
เมซ่าตีลิงโทอยู่ไอเกียวไถบอสเรา ต้องบอกว่าเมซ่ากดเลนบนได้เพราะว่าเขาเล่น2นะ เพราะฟังโก้ไม่ได้เดินแก๊งนะครับผม แล้วก็ไม่ได้เอาเต่าด้วยไม่ได้โซนเต่าอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยนะครับ เราเพิ่มเลือดดักรอครับเพราะเกนเจอร์ต้องมาเอาแน่นอนฮะ เกนเจอร์ตัวเดียวโอเค ไป ulti สวย ขอแค่2ทีพอครับแรงจัด
暴力の美学を教えてやろう。
ปืนเลือดครับ เซน่าเดินไปครับไทเกียวโอ้โหเกือบโดน ฟังโก้อีกตัวครับ ถ้าโดนฮุกไปนี่ไม่รอดแน่นอนครับ เอาว่าไงเซน่าจะตายนะ แต่เพื่อนเขามาครับ เอลิซ่าตัวเดียวก็จริงครับแต่หาจังหวะเข้ายากมากครับเพราะว่าเราไม่มี ulti แล้วนะ ไปไล่ข่วนก็ไม่ชนะนะผม ถอยเลยนะ แล้วเกมนี้เมซ่าเกิดจัด ฟังโก้แหลมมากครับ เพื่อนเราตายหมดนะก็เลยแบบเล่นชิวๆเลยนะครับ แล้วเซน่าปาตันโดนทอส ฟังโกวาร์ปใส่ด้วยเกิน เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะครับ อาจารย์ระวังตายนะเพื่อนไปสลึกเลยเมื่อกี้ ลิซ่าเดินแบบไม่กลัวใครแล้วอะ
先祖の栄光のために。
อยู่3ครับ เซน่าน่าจะรอปาตันนะ
軟弱者が
เอาละเมซ่าเห็นเราหรือเปล่า ถ้าไม่เห็นเดินมานี่ชิวเลยนะ ถ้ามาเอา buff แฟนนี้นี่คือโดนนะครับ
我慢しろ。
เอาแล้วมาครับ
なるべく優しくするから。
เอาเข้าสีรออะไรครับไป2ที อีกทีเดียว แล้วคอเข้าไปลำกลางวงฮะ แต่เราไม่มี ulti ครับตามยากนะ มีสิทธิ์ตุยสูงนะครับเพราะว่าเขามีเกนเจอร์ส่วน skill อยู่โอ้โหแล้วโดนตันมาไง ต้อง flick หนีครับ อ่ะสวนเลยฮะจะตายแล้ว โอเคอย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งนะ สวยครับแล้วเพื่อนเราได้หลอด ถ้าได้หลอดอย่างนี้ก็ชื่นใจขึ้นมาหน่อยครับ เดี๋ยวเราเคลียร์บนนะ จังหวะนี้รอหลอดครับ เดี๋ยวดัน wave ขึ้นไปพร้อมหลอด แล้วถ้าได้ป้อมกลับมาก็ถือว่ากำไรครับผม ดึงเซน่าได้โอ้โหเซน่าเสีย flick เลย จ่าย flick อย่างไวครับ ตอนนี้เราดักครับเข้าเลยครับ ฟังโก้ตกไปแล้วนะ สวยครับ ถือว่าคุ้มแล้วครับได้มา2ตัว เราไม่มี ulti นะเราถอยเลยนะครับ เพราะเราไม่สามารถไล่หวดเหมือนแต่ก่อนได้นะที่แบบว่าเรากันซีซีแล้วไล่ขวดเร็วๆอย่างเงี้ย ทีนี้จะเห็นนะครับว่าบิวของ Masha ส่วนใหญ่นะครับเล่นเป็นแบบว่าสายพึ่ง damage จาก skill แล้วนะ คือแบบว่า ulti ทีแบบหายไปครึ่งหลอด เน้นแรงจาก ulti แทนนะครับผม ส่วนตีธรรมดาก็แรงอยู่นะแต่แค่ไม่ได้ตีเร็วแล้วนะ แต่ก่อนนี่จะเล่นเป็นแบบบิวเร็วซะส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ก็ยังมีให้เห็นบ้างแต่อาจจะน้อยลงนะเพราะ skill พี่แกนี่คือได้ใช้บ่อยขึ้นนะครับ
戦うためにある。
95 วิครับหลอด ตอนนี้เราดักอย่างเดียวนะ คือถ้าไม่มีใครก็ไม่เป็นไรนะครับเราดักแล้วก็เคลียร์ creep นะทำ wave ไปนะครับ พอหลอดใกล้เกิดก็พยายามทำ wave ให้สูงๆนะเอาแล้วพูดมามีเซเลน่าหลุดมาตัวหนึ่งครับเข้าเลย แล้วเราแรงจัดไง ทวนทีนี่หายเลยนะครับ ถอยครับผม
ここは私の縄張りだ。
ไอเกียวอยู่ครับจังหวะนี้คือหลอดยังไม่เกิดด้วยนะเรากลับบ้านก่อนได้ครับ ไปเติมเลือดให้เต็ม3หลอดนะ
たらぶん殴るぞ。
แล้วก็ทำเวฟขึ้นไปครับ แต่ถ้าหลอดเกิดจังหวะเมื่อกี้คือไม่ต้องกลับมาก็ได้นะ หลอดจะเกิดแล้วครับ30วิ แล้วเขานัวกันอยู่ที่เลนกลางครับผม แล้วก็เคลียร์ creep ดัน wave สูงนะ ศัตรูก็ต้องกลับมากันครับถ้าไม่กลับมากันก็เสียป้อมฟรี ส่วนเราก็คอยแบบว่ายืนทรงไว้นะ
暴力の美学を教えてやろうか。
แบบรอจังหวะนะครับว่าถ้าเขามากันก็ถอยแต่ถ้าเขาไม่กันก็ดันต่อนะ แล้วถ้าหลุดมาก็โดนเหมือนกันนะ
ここは私の縄張りだ。
อุ้ยแล้วเขาเห็นคอแล้วครับ อันนี้คือไล่คอแล้วนะ รอเพื่อน อุ้ยเกือบโดนดึง แต่เราไม่ได้เล่นเองก็ลุ้นแทนฮะ
我慢しよう。なるべく優しくするから。
เมซ่าหลุดโอ้โหเจอไทเกียวครับแล้วเราเปิดเห็นนะไทเกียวเห็นเราแล้วนะ โอ้โหแล้วไปโดนรีโทอีกนะครับบอกเลยว่ารีโทนี่ป่วนจัดนะ
たらぶん殴るぞ。
แล้วเมซ่าไม่ได้ระวังตัวครับเข้าเลยนะเข้าอีกรอบครับสวย
私の手は
เข้าต่อได้นะ
戦うために。
แต่ต้องมีเพื่อนนะครับ ต้องเล่นกับเพื่อนนะจังหวะเมื่อกี้ อะไรเกนเจอร์เสีย skill หนึ่งไปแล้วฮะ ปิกเข้าไปเลยโอเค แล้วเราแรงอยู่แล้วครับ โดดเข้าไปจามหัวนี่คือตุยแน่นอน เดน่าพยายามตันทำจังหวะโอ้โหแล้วฟังโก้เราดึงโดนไงโอ้โหขวน2ทีหายครับแรงเกิน
適当なこと言ったらぶん殴るぞ。
โอ้ยจบไม่ได้ครับยังจบไม่ได้นะ ต้องถอยครับ ราคาจาเราไม่น่ารอดครับให้เกียวดูดี
Understood.
แต่นี่เราเข้าไปตายอีกตัว โอ้แล้วดึงไม่โดนครับ ไม่เป็นไรเพื่อนเราเข้าเลยนะสวย เรารอจังหวะอยู่แล้วครับเราแรงครับ แล้วก็เมื่อกี้เมซ่าเขาเสียของมาแล้วนะ แต่เพื่อนเรามาตายตอนหลอดเกิดครับ และเกนเจอร์อย่างนี้ เข้าเกนเจอร์ครับควรโอเคหาย แล้วเราแรงจัดแต่เซน่าจะตันครับขอยาวนะ ไอเกียวน่าจะมีซี ulti ครับ ขอยาวครับแล้วเราสวนในนี้สวนในหญ้า เข้ามาเรียบร้อยครับฟิกไม่ทันนะ ไปอีกตัวครับ เรา set item รอครับและเมซ่าตัวเดียวเรียกเพื่อนเลยครับ ถ้ามานี่คือปิดจบนะ ulti ครับ เพื่อนทันเปล่า โอเค โอ้โหแล้วปิดเมซ่าไม่ทันแต่อย่างน้อยถือว่าได้นะถือว่าโอเคนะครับ ต้องบอกว่าช็อตเมื่อกี้ที่เข้าเมซ่าไม่มีอะไรครับจริงๆไม่ต้องเข้ามาเอาหลอดก็ได้นะแต่ได้ไป trade เมซ่าซะงั้นนะครับ
軟弱者が死にたいのか。
และหลอดเราเกิดแล้วครับ เกนเจอร์อยู่นี่นะตีหินอยู่นะครับ เนี่ยเดินแหลมๆเรียบร้อยครับแท้ง2ตัวเห็นแล้วนะ ต้องบอกไทเกียว EXP นะครับเพราะพี่แกไม่ออกแท้งแล้วเดินอย่างนี้เพื่อนโดนนะเรียบร้อยครับเกนเจอร์ไปก่อนตัวแรก แต่เราไม่เอาครับเราไม่ขอโดน ulti ฟังโก้นะ เอาเพื่อนเอาอีกตัวเปล่าแล้วเราแรงจัดไงเพื่อนแล้วเราแรงจัด อุ้ยควรจะตาย แรงเกิน โอเคครับศัตรูยอมแพ้แล้วอันนี้คือ GG แล้ว เรียบร้อยครับ คือเมื่อกี้คือแรงมากนะครับ ไทเกียวเดินมาก็เรียบร้อยเลยแต่ไทเกียวต้องบอกว่าเขาไม่ได้ออกแท้งด้วยนะ เอามา EXP ครับออก damage ก็เรียบร้อยเลย บางสิครับ ก็ต้องบอกว่า Masha นี่เป็นตัวละครที่ยืนเลนค่อนข้างยากนะครับมันก็ได้แหละแต่ถ้าไปเจอพวกตัวแข็งจริงๆเนี่ยมันจะยืนไม่ไหวเอานะครับสำหรับ Masha นะต้นเกมก็ต้องแบบยืนแบบ safe ก่อนนะครับแล้วค่อยไปเล่นตอนช่วง late game นะคอยเก็บตังค์เอานะผมสำหรับ Masha นะพอโหดพอเกิดเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยครับ ulti หนึ่งทีข่วนเรียบร้อยเลยตายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.